สวัสดีค่ะ มาเลยค่ะทุกท่าน จะสายไหนก็จัดไปได้นะคะ ไม่ว่าจะไปปั้นต่อไปทำกำไรหรือว่าเอาไปแยกอะไรก็ได้นะคะ สายช่างก็ใช้ได้เนาะเอาไปทำกำไรต่อกันนะคะ รถเก๋ง Toyota Altis ค่ะใช้งานได้นะคะ รถพร้อมใช้งานค่ะ ยางหน้าหลังยังดี เครื่องดีไม่ควันไม่ดัง เครื่องนิ่มๆนะคะ รถเปลี่ยนเครื่องมาค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้แจ้งลงเล่มนะคะ ภาษี 70 ค่ะ สีไม่สวยนะคะ ตามสภาพเลยนะคะ ราคา 27,900 บาทค่ะ ท่านใดไปต่อกันได้นะคะ ก็สามารถที่จะรับน้องไปดูแลกันได้นะคะ 27,900 บาท เกียร์ไม่กระตุก ระบบความร้อนดี หม้อน้ำใหม่ แต่ว่าเปลี่ยนเครื่องไม่ได้แจ้งลงเล่มค่ะ สนใจทักคุยรายละเอียด หรือว่าต้องการนัดดูรถต้องการต่อรอง คุยโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แอดใส่ข้อมูลให้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ